น้องเสือ น้องเสือ น้องเสือหายไปไหน น้องเสือ
โอ๊ยใครอยู่ตรงนี้
น้องเสือ
เสือ
เสือหายไปไหนเนี่ย
เสือนู่น
อุ๊ย ใช่หรือเปล่า ขี่เรือใหญ่เหรอ
ไม่ได้
กลัวไหม
กลับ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 
เอ้ยใครคุมหน้า
โอ้เจ็บ
ก็วนกลับดิก็วนกลับก็ต่อไปก็ตามพี่กับจอยไง
นุ่มๆอ่ะ
อยากลงแล้วเหรอ อ่ะอยากลงแล้วเอา
ไปหาเสือเลยไป เขาบอกว่าให้ไปหาเสือเลี้ยวสิรถ อะไรของเธอเนี่ย ไหนเลี้ยวทางไหนไม่บอกไหน
ก็ขึ้นมาทีเดียวก็
ไม่ชอบ เป็นอะไรวันนี้เป็นอะไร วันนี้อะไรไม่ชอบ
แล้วก็ใช้พวกเราคุมกันเอง โอ๊ยมันทับอ่ะ
เอาลงมาแล้วเหรอ
เดี๋ยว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  ขึ้นคนเดียวเลยไอเวลมีควบคุมแล้ว
ทางขึ้นเรือ ทางขึ้นเรือ
ขึ้นมาเลยเลยดีขึ้นมา
ทางขึ้นเรือ ขึ้นอีกไหม
ขึ้นอีกไหมแปลพี่มาแปลแล้ว
ไม่เป็นไรน้องเสือมันว่ายน้ำได้ เอาไปเลย เอาไปเลยมันว่ายน้ำได้ เอาไปเลย
ลื่นลื่น ลื่นมันลื่น
ไม่ได้อ่ะ
จอย
เฮ้ยน้องจะขึ้นน่ะให้น้องขึ้นหน่อย
ขอกระโดดเหรอ ใจกระโดดเหรอไอ้เดี๋ยวไอ้ก้า
วันนี้เล่นกับพี่เมลด้วยอ่ะ
ขึ้นไหม
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ขอไปก่อนนี่จะขึ้น
นี่
ลงขึ้นไหนขึ้นไหน
เฮ้ย
ไปลง
เอ้ยเอ้ยขอดู
ไม่ให้เขาขึ้น
ใจเย็นเลย
ไป
น้องเสือน้องเสือ
เอาเลยเอาเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเลย เอาเลยน้องเสือคนละคันดิ ให้จอยจอยลงอันนี้เขาจะขึ้นจอยลงก่อนเธอไปนะ
ไม่จอย
แล้วให้เขาขึ้น
ฟาเดีย ฟาเดีย
ขึ้นเลยเฮ้ยใครอยู่ใต้ล่างอ่ะ
ไอ้จอย
อะไรขึ้นมาแล้ว
ลงไปเลยลูกเออออกออก เฮ้ยนั่งเฮียมา
เวลาทำทางอยู่
เฮ้ย
ตั้งเนี้ยจับเนี้ย เริ่มทำ
โคตรแน่น
ล่องเรือเหรอ
สบาย
ล่องเรือเหรอ ล่องเรือโหสบายจริงๆเนาะ ดูพลทหารเรือดิพลทหารเรือพาเรือไปแล้ว
อ่า
เดี๋ยวถึงฝั่งแล้วก็ต้องลงนะเปลี่ยนกันขึ้นนะ
ตีละกับ ตัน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 
จุดหมายอยู่ไหนอันไหนคือจุดหมาย
ถึงจุดหมายแล้วเนี่ยเลี้ยวเรือกลับ เลี้ยวเรือกลับ
ไอ้เจ้าอย่าจับมันตรงนี้มันอะไรนี่
หนึ่งรอบใช่ไหมหนึ่งรอบใช่ไหมไปขึ้นที่เดิมใช่ไหม
ดูไอ้เจ้ามันใช่ดูก่อนสร้าง
เฮ้ยตรงนี้มันไอ้นี่
<laughs>
โคตรเหนื่อย
โอ้โหนอนสบายเลยนะ นอนสบายเลยนะ นอนอาบแดดเหรอ
ไปถามพวกเราจ้าจะเล่นให้น้ำเขียว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดันขึ้น อย่าดันขึ้นไอ้จอย เฮ้ยเอามาฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนั้นมีน้องเอามาฝั่งนี้
ขึ้นฝั่งนี้ก็ได้มาขึ้นฝั่งนี้ลงมา
ต่อไปขึ้นเรือกันหมดเลยนะ
ขึ้นเรือพอไม่ทีละคน
แน่ใจนะ
ขึ้นกันหมดแล้วมันไม่จมเหรอ
ไม่จมแต่มันไอ้นี่มันจะ
อ๋อ
ถึงจุดหมายเรียบร้อย
ไป
ถึงจุดหมายขึ้นมา
ถึงจุดหมายคนแรก
นี่คือที่ลง นี่คือที่ลง
ส่งคนหนึ่ง
ลงมา เอาทีละคนทีละคน
ขึ้นทีละคนน้องเสือน้องเสืออยาก น้องเสืออยากลงยัง
อ่ะ
โอ้ยัง
พอแล้วหมดเวลาแล้ว18 นาฬิกา6 โมงเย็นแล้ว ขึ้น
ไปส่งชูชีพเลย
ขึ้น
ไปนู่นลากจ่อยลากไปนู่นไป
ลงบันได
แล้วก็ขึ้นเลย
คะ
แล้วพวก
ลูกคนเดียวค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยอย่าดันอย่าดัน
ลูก
ไปแล้วทีนี้ก็ตาม